โยกแล้วดิ่งแล้วโดด
มาดูช็อตต่อไปครับพี่น้องครับคลิปต่อไปครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดจริงๆ โลมารักเทรนเนอร์
EP ที่ 2ครับโลมาโชว์ครับ
เทรนเนอร์ก็รักโลมา ถ้ารักกัน ไหน
Oasis Sea World ครับ
หอมแก้มกันหน่อย
แหลมแม่พิมพ์จังหวัด
ทำตัวข้างๆหอมแก้มหน่อย มาเร็ว
จันทบุรีครับ
I love you
อันนี้ ก็ เป็น EP ที่ 2แล้ว EP แรก
รักนะ อ่ะ อ่ะ
24 นาทีไปแล้วครับ
เออ
ตอนนี้ มาอยู่ที่
I love you อ่ะโอ
EP 2 ยังไม่จบครั้บ ยังไม่จบ
ย มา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 อ่ะโอ้ยในสีชมพูว่าไง
ยังไม่จบครับเนี่ย
มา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  มามาโอ้ย โอ
จบจ้บจบจบ
ยสุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะอ่ะหอมอีกทีหอมอีกที love love สิงหมุดหอมบ้างสิลูก โอ้ มาลูกมาอย่าสองมาตรฐานลูก ใครก็ได้ แหม ทีพี่เล็กก็หอมเอาหอมเอา ทีพี่ฟ้าเงี้ยแหมแหมแหมอะไรอะไรนะ ว่าไงนะ แหมรักที่สุดรักทุกคนเลย รักจริงนะว่ามากอดทีก่อนเอ้ยกอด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 โอ้โหกอดติดเลยครับกอดติดเลยครับคุณผู้ชมขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ไหนไหนสิงห์สมุทรกอดหน่อยสิขอดูหน่อยท่ากอดของสิงห์สมุทรเป็นยังไง มา พี่ฟ้าบอกรับเต็มเต็มมา โอ้ยอย่าทับพี่แบนแล้วกันพี่ขอแค่เนี้ยเออมา ไหวไหมไหวไหมโอ้โหโอ้โหโอ้ ขอเสียงปรบมือให้ค่ะ แหมดันเอาดันเอานะคะอยากจะขึ้นได้ขึ้นแล้วเนี่ยโลมาเป็นสัตว์พิเศษเขามีความมหัศจรรย์ทางด้านเสียง เสียงมหัศจรรย์จากโลมาเนี่ยจะเป็นคลื่นความถี่ที่สามารถปรับสมดุลกับคลื่นสมองของมนุษย์ให้เกิดสุขให้กระปรี้กระเปร่าและ active ได้เรามาฟังเสียงนี้ค่ะ
นี่คือเสียงโลมาครับ
สุดยอดขอเสียงปรบมือให้กับน้องค่ะ
เสียงโลมาครับผม
ไปไป ไปเธอที่รักฉันจะขี่หลังเธอ โตเฮย ไปเลย ไปนะปิดท้ายรายการนะคะจากนั้นคิว1ถึงคิวที่6เตรียมตัวถ่ายรูปกับโลมานะคะ พร้อม ลา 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 ลาก่อน อา นา เอายัง เอานะ ไปนะ นะพี่จะนับนะหนึ่ง สอง สาม ไป เอาครับไปครับโอ้โหโอ้ตราดครับตราดครับโอ้โหตราดครับโอ้โห สวยสวยไปแล้ว เขาบอกน้ำท่วมไหมเธอลื่นครับน้ำท่วมมาถนนน้ำท่วมเป็นระยะระยะครับและการแสดงของเราจะจบลงตรงนี้ สิงห์สมุทรคุณซ้อนน้องเล็ก
จบไปแล้วครับโลมาโชว์ครับ
น้องเอกน้อง ดันน้องหน้าน้ำ
รอบที่สองครับ
เทรนเนอร์ระวีวันเทรนเนอร์น้องฟ้าเทรนเนอร์
ก็ไม่รู้จะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองลงดูนะถ้ามีลิขสิทธิ์ก็คงจะตัด
วาสนาเทรนเนอร์ธรรมวัฒน์และทีมงานทุกคน bye bye
เสียงออกนะครับ แล้วก็จะมาพากย์ให้อีกทีหนึ่งนะครับผม
โชคดีนะคะ รักโลมาคิดถึงโลมาก็มาท่องเที่ยวกับเรา Oasis Sea World เปิดบริการทุกวันค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่
ต่อไปจะเป็นการ
book จองถ่ายรูปกับโลมาไว้
ถ่ายรูปกับโลมาครับ ก็จะมีคนจองคิว
คิวที่หนึ่งน้องกรีน
มาตรงนี้ก็ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้าง
น้องกรีนคะ สิ่งของมีค่าเอาวางไว้ใกล้ตัว
เหมาะสมนะครับก็คือ 160บาท 130 บาท
อะไรที่จะหล่นน้ำให้ฝาก
ค่าบัตรผ่านประตูผู้ใหญ่130 ก็ไม่แพงนะสำหรับคนไทยครับก็นานๆมาที
ครอบครัวหรือคนที่รักไว้เพราะถ้าหล่นแล้วเอาคืนไม่ได้นะลูก
เด็กครึ่งหนึ่งครับ
ถ่ายด้วยกล้องของคุณลูกค้า3 ท่าน 350
ราคาตามที่เขาแจ้งเลยครับ
คิวที่หนึ่งน้องกรีน ไอด้าเตรียมตัวค่ะ คิวที่สองไอด้า คิวที่สามน้องฝ้าย
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
คิวที่สี่น้องไนท์ คิวที่ห้า
จะไปที่ไหนก็
น้องนายเนาะคิวที่สี่คิวที่ห้าน้อง
คอยติดตามชมครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน
จินเจ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะได้มีกำลังใจ
คิวที่หกสบายดี
เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม
แต่ละคิวล้วนสำคัญ
สวัสดีครับ